คือผมเคยได้รางวัลผู้กำกับจากคมชัดลึกอวอร์ดตอนที่ผมทำเรื่องตะวันเดือด แล้วผมก็คิดว่าผมคงจะไม่ได้อีกแล้ว ก็ขอบคุณมากนะครับคณะกรรมการทุกท่านที่มอบรางวัลนี้ให้กับผม ผมถือว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลของข้าบดินทร์ครับ ไม่ใช่ของผมคนเดียวนะครับ ขอบคุณพี่ปิ่นมากนะครับที่ไว้ใจผม พี่ปิ่นอยู่ไหนเอ่ย ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมาก ขอบคุณช่องสามนะครับที่ให้โอกาสผมด้วยนะครับ เอ่อขอบคุณครอบครัวผมด้วยที่ให้กำลังใจผมมาตลอด แล้วก็คุณแม่ผมบอกว่าคุณแม่ผมเห็นทำผมทำงานหนักมาก ก็ก็หวังว่าผมอาจจะได้รางวัลบ้าง ในที่สุดก็ได้แล้วครับแม่